4 หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะแม้ว่าตลาดวันนี้จะปรับตัว ลงแรงเลยละพูดง่ายๆนะว่าแต่ก็ยังมีหุ้นสุดสวิงถือว่ามีความน่าสนใจนะเริ่มจากสวิงแรกนะครับในตัวของ AQ นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 4 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 1 สตางค์คิดเป็น 33.33% นะครับส่วน สวิงตัวที่ 2 นะครับมันคือตัวของ TCC นะครับราคาหุ้นปิดที่1บาท24 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 21 สตางค์คิดเป็น 20.39% นะครับส่วน สวิงตัวที่ 3 นั่นคือตัวของ TSI นะครับราคาหุ้นปิดที่ 36 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 2 สตางค์คิดเป็น 5.88% นะครับส่วนสวิงตัวที่ 4 นะไททันนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 29 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 1 สตางค์คิดเป็น 3.57% นะครับถัดจากช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงครับ4 หุ้นสุดสวิงนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้นะเรียกว่าหุ้นใหญ่อาจจะมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะแต่ว่าในส่วนของหุ้น ตัวเล็กๆนะก็ถือว่าเป็นสีสันประจำตลาดนะเรียกว่าสวิงตัวแรกนั่นคือตัวของดีคอนนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ดีคอนปิดที่59 ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น 3 สตางค์คิดเป็น 5.36% นะครับส่วน สวิงตัวที่ 2 นะ GJS นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ นะครับ GJS นะครับปิดที่ 38 ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น 6 สตางค์คิดเป็น 18.75% นะครับส่วน สวิงตัวที่ 3 นะครับนั่นคือตัวของ ICN นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้โอ้โหนะเรียกว่ามูลค่านี้หนาแน่นมากๆในกระดาน MAI วันนี้ราคาหุ้นปิดที่8บาท30 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น1บาท75 สตางค์คิดเป็น 26.72% นะครับส่วนสวิงตัวที่ 4 นะครับนั่นคือตัวของหุ้นที่นะครับปิดที่ 34 ตังค์เพิ่มขึ้น 1 สตางค์คิดเป็น 3.03% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสุดสวิงนะครับ สวิงแรกนะ LH Financial Group นะหรือว่า LHFG นะครับวันนี้ราคาหุ้นนะครับปิดที่1บาท64 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 23 สตางค์คิดเป็น 16.31% นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่ 2 นะครับ EE นะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหขึ้นมาติดอันดับ 1 ใน 10 ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นะคือวันนี้ราคาหุ้น EE ปิดที่1บาท94 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 23 สตางค์คิดเป็น 3.45% นะครับมาถึงสุดสวิงตัวที่ 3 นะครับนั่นคือตัวของ Nevada หรือว่า NVD นะครับวันนี้ราคาหุ้นไปที่2บาท94นะครับเพิ่มขึ้น24สตางค์คิดเป็น 8.89% นะครับส่วนสวิงตัวที่4นะครับตัวที่ 1 ก็คือ LH Financial Group ตัวที่ 2 EE ตัวที่ 3 Nevada ตัวที่ 4 นะครับกุนชอนเคอร์บี้นะหรือว่า KKC นะครับวันนี้ราคาหุ้น KKC ปิดที่1บาท46สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น21สตางค์คิดเป็น 16.80% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสุดสวิงที่ทีมข่าวของHOONINSIDEมีการคัดสรรมานำมาเล่าสู่กันฟัง 4 หุ้นสุดสวิงนะครับเรียกว่าวันนี้ทางด้านของทีมข่าวของHOONINSIDEเองมีการคัดมา 4 ตัวนะครับเรียกว่าตัวแรกคือตัวของ SCB นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นต้องบอกว่าปิดที่130 บาทนะครับเพิ่มขึ้น20บาท50สตางค์คิดเป็น 18.72% นะครับส่วนสวิงตัวที่2นะครับนั่นคือตัวของ KBank นะครับราคาหุ้นปิดที่131 บาทเพิ่มขึ้น9บาทคิดเป็น 7.38% นะครับส่วนสวิงตัวที่3นะครับ BBL นะครับราคาหุ้นปิดที่117บาท50สตางค์เพิ่มขึ้น4บาทคิดเป็น 3.52% นะครับมาถึงสุดสวิงตัวที่4นั่นคือตัวของ True Corporation นะครับราคาหุ้นปิดที่3บาท94สตางค์เพิ่มขึ้น22สตางค์คิดเป็น 5.91% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิง